กันเนี่ย เขาต้องการจะแก้ต้นเหตุของวิกฤตผมเสนออย่างนี้ เพื่อจะเดินไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าวินิจฉัยออกมาไม่ให้แก้ทั้งฉบับ เข้ามาตรวจสอบแบบนี้ อันดับที่หนึ่ง ให้พรรคการเมืองที่รักประชาธิปไตยทั้งหลายที่ประชาชนเลือกมาเพื่อให้ไปเป็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยนี่ ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อ สองประการ ข้อที่หนึ่ง จำกัดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกต่อไป แล้วถ้าหากพฤติกรรมในวันสองวันนี้หรือต่อไปนี้ แสดงให้เห็นถึงความ ไม่บรรยะบรรยัง ในการที่จะขัดรัฐธรรมนูญบิดเบือนหลักการประชาธิปไตยขัดต่อหลักนิติธรรม โดยไม่คำนึงถึงความหายนะของประเทศที่จะเกิดขึ้น ผมก็ขอเสนอ ต่อสมาชิกรัฐสภาทั้งหลาย พรรคการเมืองทั้งหลาย ให้ร่วมกันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยุบศาลรัฐธรรมนูญนี้ไป บอกว่าไม่ให้แก้ทั้งฉบับ เราก็แก้เพียงบางมาตราก่อน คือมาตราว่าโดยศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้มีศาลรัฐธรรมนูญอีกต่อไป พอฟังอย่างนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกับพวกผู้ร้องและนายสุรพลนิติไกรพจน์ก็จะไปประชุมกันทันทีหารือกันเลยแล้วบอกว่านี่ไงนายจาตุรนต์กำลังมาพูดให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้ว การยุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใด ผู้ล้มการปกครองระบอบประชาธิปไตยตัวจริงเวลานี้ นอกจากพวกคมช.ที่ล้มมาแล้ว ขณะนี้ ก็คือตัวศาลรัฐธรรมนูญเองกำลังล้มการปกครองระบอบประชาธิปไตย